สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เครื่องเสียงที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาวเครื่องเสียง คนที่รักเครื่องเสียงมาชมเครื่องเสียงอีกหนึ่งเจ้านะครับ เจ้านี้ หายหน้าหายตาไปนานนะครับ ผมเคยเจอเขาตอนที่เขา demo ไม่เชิงว่า demo คือประชันเสียงกัน ประมาณ 4-5 ค่ายนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายใน หมู่บ้านของเขานะ มีตอนนั้นก็มีWS มี CL มี Sunback มี เขา แล้วก็ใครเนาะอีกเจ้าหนึ่ง น่าจะประมาณ 5 เจ้านี่แหละฮะ แต่ผมลืม <laughs> ลืมอีกหนึ่งเจ้าเดี๋ยวผมนึกก่อน ของใครเนาะนึกไม่ออกจริงๆนะ วันนี้เขาลง งานบวชนะครับ ลงงานบวชอยู่ที่บ้าน อาจารย์บ้านอะไรนะโคกตะพรมเหรอ ตำบลอะไรครับ อยู่ที่บ้านโคกตะพรมตำบลตะแสง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เจ้านี้เขา ผลิต รับผลิตแล้วก็ทำตู้ลำโพง ขายด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขานะครับ เจ้านี้ มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ได้ยินว่าช่วงนี้ออเดอร์ของเขานี่ เยอะมากนะครับ งานตู้อ่ะเดี๋ยวค่อยมารู้จักกันกับเขาครับ นี่ครับ ไม่ใช่ใครที่ไหน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ไม่หายหน้าหายตาไปนานเลยเนาะ
ครับ
เจอกันครั้งแรกตอนที่ประลองเสียงกันที่บ้านอาจารย์เนาะ
ครับ ครับเทียบเสียงอยู่ที่บ้านนะครับ
เทียบเสียงกันเนาะไม่ใช่
ใช่ครับ
demo เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันจะมีอยู่ของ WS มี CL
Sunback แล้วก็ช้างโชคครับ
แล้วก็ Sunback แล้วใครนะ
CL โชคชลี Sunback แล้วก็ WS นะครับแค่นี้แหละครับ C ครับ
สี่แล้วก็ของอาจารย์ SK
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยเอาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับผม
ครับสวัสดีครับผมเวยชัยเสียงกล้องครับ
น
Facebook ก็เวยชัย LT ภาพยนตร์นะครับ
ี่ที่รู้จักกันดีนะครับ
ครับ
ในนามของผู้ผลิตตู้ลำโพง
ครับ
SK
SK Sound Audio นะครับ
นี่ครับรูปหล่อมากคนนี้
ครับ
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่บองดำได้มาเยี่ยมมาเยือนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ทักไปบอกว่าอาจารย์ออกงานชุดเล็ก
ครับ
งานบวช
พอดีงานด่วนครับบวชครับใช่ครับ
งานด่วน งานตู้ก็ยังค้างเขาอยู่เป็น
ค้างเต็มเลยครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าช่วงนี้ออเดอร์เพียบ
ครับ
สุดยอดมากโอ้โห
เห็นบอกว่าวันจันทร์นะครับจะมีเจ้าใหญ่มามัดจำนะครับ
เอารอ
เทอร์โบ21 นิ้วนะครับ
กี่ใบอาจารย์ประมาณกี่ใบ
อันนี้อุบไว้ก่อนนะครับ
อุบไว้ก่อน
80 ใบครับ
โอ้ แสดงว่าเป็นหนังกลางแปลงหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
อ่ะวันนี้มากับชุดมินิมินิ
ครับ
มีอะไรบ้างอาจารย์นะ
ครับลองดูครับ
เรามาดูกันเลย
อันนี้ มีแค่นี้นะครับใช้ตัวปรีสุทธิรักษ์นะครับเล่นตัวเดียวนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ ตัวนี้ดันเสียงกลางนะครับ music ดัน horn แล้วก็ ตัวนี้เป็น power ประกอบมานะครับ
ครับผม
อันนี้คาปา24ตัวเลยนะครับตัวนี้
ประมาณกี่วัตต์ครับตัวนี้ครับอาจารย์
สเปคเอามาแบบโหดๆนะครับดัน21 วอย6ข้างละ4นะครับ
ข้างละสีได้
ใช่ครับ
โอ้สุดจัดครับดูความยาวของเขานะครับ อาจารย์กี่กิโลนี่
100 กว่าแล้วครับ
โอ้ ยก2คนไหวไหมนี่
ไม่ไหวครับยก4คนครับ
โอ้ต้อง4คนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ยาวจริงๆนะพี่น้อง
ครับ
ถึงเม็ดไหมอาจารย์
ถึงอยู่ครับตัวนี้ครับ
ถึงเม็ดอยู่เนาะ
ใช่ครับอันนี้ประกอบมาจากช่างปุ้ยนะครับ
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ช่างปุ้ยอยู่นครปฐมครับ
นครปฐมเนาะ
ใช่ครับ
โอ้อาจารย์ไปรู้จักเขาได้ไง
ผมอยู่สายหนังอยู่แล้วครับ
อ๋อสายหนังเนาะ
ครับ
สายหนังมันต้องโหดๆนิดนึง
ใช่ครับหม้อแปลงตัวนี้2ตัวนะครับ
มันเป็นธรรมดาเนาะสายหนังเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สุดจัดครับตัวนี้ก็ music ขับ horn
ครับ
ขับ horn 2ตัวเนาะวันนี้
ฮอน2ตัวนะครับ
ครับผม
8ตูดนะครับ
8ตูด
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เสียงแหลม
ใช่ครับ
เสียงแหลมเนาะ อาจารย์ไม่ได้ใช้ pre ดีมีมาร์กไม่ได้ใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้เลยครับ
มาเป็นสุดที่รักตัวนี้
ครับ
โอ้ตัวนี้ครบเซตเลยเนาะอาจารย์ มีแบบอะไรเบสกลางแหลมหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้เจ๋วเลยครับ แล้วก็ นี่แจ็ค
ครับเสียบ
เสียบโทรศัพท์อย่างเดียวมาแค่นี้เองครับนี่เอา
ใช่ครับ เป็นงานบ้านๆนะครับ
ชุดเล็กนะครับของอาจารย์จริงๆอาจารย์บอกว่ารอให้บองดำมาชุดใหญ่เราไม่ไหวแล้วอย่าให้บองดำมาก่อนไม่ได้เจอกันนาน
ใช่ครับ มาชุดใหญ่ครับวันที่12ไปวันที่2นะครับนี่ข้างบ้านตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ขึ้นบ้านใหม่บ่หมู่บ้านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับนี่บ้านติดข้างหลังนี่ครับบ้านที่เห็นอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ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 
ครับตอนนั้นจะลง12ใบนะครับ
อ๋อเจ๋วเลย ปะเราไปที่ตู้ลำโพงครับอาจารย์นำไปเลย
ครับ
อ๋อถิ่นของ SK นะครับแถวนี้ บ้านของ อาจารย์ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเนาะ
นี่นะครับตรงนี้เองครับ
นานแล้วครับไม่ได้มา วันนี้ตู้เบสกี่ใบครับอาจารย์
6ใบครับ
เบส6ใบ21 นิ้วบ่
ครับ21นิ้วครับ
อู้ ดูงานก่อนดีกว่าเนาะ
ครับ
นี่ครับเสียงกล้อง SK เสียงกล้อง Sound Audio นะครับพี่น้องจำไว้แบรนด์นี้อีกหนึ่งแบรนด์ เทอร์โบ21 นิ้วตัวนี้
ครับ
อาจารย์ใบเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ผมคิดใบละ 4,000 นะครับ
ใบละ 4,000 เนาะ21 นิ้ว
ครับใช่ครับ
ได้อะไรบ้างครับอาจารย์
ตู้เปล่าขอบเหล็กนะครับแล้วมือจับเหล็กครับ
อ๋อมือจับเหล็กเนาะ ตัวนู้นครับนะ
อันนี้จะเป็นตู้ออกงานเองนะครับ
อันนี้ตู้ไว้ใช้งานเองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตะแกรงฉีก
ใช่ครับถ้าจะเป็นตะแกรงปั๊มจะอยู่ที่ 4,500 ครับ
อ๋อถ้าเป็นตะแกรงปั๊มก็คือบวกเพิ่มไป
ใช่ครับ
ครับค่าตะแกรงเนาะ
ใช่ครับ
4,500 นะพี่น้องถ้าเป็นอันนี้คือ21 นิ้วนะพี่น้อง
ครับ
อาจารย์ใช้ดอกของอะไรนี่
ตัวนี้จะเป็นดอก Nexon นะครับ
ของ Nexon
ครับ
ของดีเลยอาจารย์กี่วัตต์
Nexon 21 Void 6นะครับ
ไว6อ่ะ มา
ตัวแม่เหล็กไทเทเนียมนะครับ
แม่เหล็กไทเทเนียมด้วย เจ๋วเลย จานฮอน
ฮอนก็เป็น Nexon เหมือนกันนะครับ
Nexon เหมือนกัน
ครับเป็นรุ่นเทอร์นาโดนะครับ
ทอร์นาโดเดี๋ยวผมไปดูตูดหน่อย โอ้โหนี่ครับอาจารย์ถอดไว้ให้ชมเลยพี่น้อง
ครับ
นี่ตัวนี้นะฮะ คือตัวหนึ่งมี4ตูดเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือ8
ครับ
โอ้โห จัดจ้านมาก เนี่ย โทนเครื่องเสียงภาคกลางจะแนวนี้เลยนะอาจารย์โหดๆหน่อย
ฮ อนตัวนี้จะเสียงใสนะครับ จะออกเนื้อเสียงเหมือนคล้ายๆกลางกระดาษนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปฟังเสียงเสียงแหลมเป็นอะไรครับอาจารย์วันนี้ใช้
แหลมจะเป็นแหลม PA นะครับ
ต้อง8ป่ะ
ครับตอง8 PA นะครับ
โอ้ นี่ฮะ12 ดอก
ครับ
โอ้เจ๋วจะนับเลย จริงๆอาจารย์ก็มีกลางกระดาษอยู่เนาะแต่วันนี้อาจารย์เอาชุดนี้มาลอง
มีครับ ครับกลางกระดาษจะลงอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่จะลงงานบ้านขึ้นบ้านใหม่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
หลังนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหติดกันเลย
ครับ
ได้
วันงานจะมีดนตรีเสียงอีสานด้วยนะครับ
อ๋อประมาณวันที่ 2 มกรา
วันที่2 มกรานี้ครับ ครับ
เดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกัน
ได้ครับ
โอ้ วันนี้เดี๋ยวขอฟังเสียงชุดนี้ก่อนดีกว่านะอาจารย์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจัดมาเลยครับ
เดี๋ยวไปเปิดให้ครับ
ฟัง sound จาก SK Sound Audio นะครับ เย้ยุ่มเลยเนาะ <laughs> เอาจัดเลยอาจารย์
ប្រពន្ធរណានឹងអើយមកណៅជុំបាងជួបគ្នាម្ដងម្ដងកមុំបាងឬនាងប្រពន្ធគីប្រាប់បងថាมันមានប្តីស្រីណាស្រីនាងណៅខ្លួនតទីកមុំបាងឬនាងប្រពន្ធគីឬនាងមានប្តី ประปวนระนา ยังเอ้ยมาปรับสลันบาง โทรศัพท์มารัวบาง เวลียุบมันทาเวลีไทย บางตะหนึ่งเม่นเต้นยังเนาตาที่หรือเนียงเมียนประได ยังปราบปล่อยบางเข้าใจ ยังเมียนประได ให้ระเอ้ยเนียง ประปวนระนา ยังเอ้ยเธอโอ้ยบางสลัง บางดอกโคลนมันใจ เด้งกรอยทะเนียงเมียนประได พี่เดิมเนียงมันปรับ ระมัดพี่เดิมเนียงมันอันใหญ่ เด้งกรอยทะเนียงเมียนประได ปรบางสลังสไร เฮ ประปวนระนา เนียงเอ้ยชบวันไหนพอสไร โอ้ยลับตรูประได ก็ไม่โอ้ยเมียนกำจับคลุม เจียดนี่เมียนกำ ใครเนี่ยมันบ้านติโอน ก็ไม่อ้อยเมียนกำจับคลุม อ้อยเนียงเหาะตรัวกนรู้ประได
นาน
วันระนา ยังเอ้ยเธอโอ้ยบางสลัง บางดอกโคลนมันใจ เด้งกรอยทะเนียงเมียนประได พี่เดิมเนียงมันปรับ ระมัดพี่เดิมเนียงมันอันใหญ่ เด้งกรอยทะเนียงเมียนประได ปรบางสลัง สไร เฮ ประปวนระนา เนียงเอ้ยชบวันไหนพอสไร โอ้ยลับตรูประได ก็ไม่อ้อยเมียนกำจับคลุม เจียดนี่เมียนกำ สลังเนี่ยมันบ้านเตโอม ก็ไม่อ้อยเมียนกำจับคลุม อ้อยเนียงเหาะตะรัวกนรู้ประได
เดี๋ยวฟังซาวอีกหนึ่งซาวนะครับ จัดจ้านครับ จุกครับจุก สุดยอดครับอาจารย์สุดยอด โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ SK
ครับ
Sound Audio เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าผมพูดไม่ผิดก็เสียงกล้องนั่นแหละ
ครับ
ถูกเนาะอาจารย์ขอบคุณมากครับวันนี้ที่ให้บองดำมาเยี่ยมมาเยือนนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ดีใจมากที่ได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
นัดไว้วันที่2นะครับเดี๋ยวมาลงตรงนี้
โอเคเดี๋ยววันที่ 2ทักบอกบองดำอีกรอบหนึ่งแล้วกันชุดใหญ่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ กับระบบเสียงเล็กๆของอาจารย์นะครับ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าทุกคนมันจะ คิดเหมือนผมว่าเล็กจริงหรือเปล่าเนี่ยครับดู <laughs> 1 เม็ด <laughs> โอ้ยจะนับ โอ้อาจารย์ยก4 คน เอ้าฝากผลงานของอาจารย์ดีกว่าครับ อาจารย์ก็ทำตู้ขายด้วยเนาะ
ครับ
ฝากไว้เลยครับอาจารย์อ่ะ
สวัสดีครับผมอวยชัย LT ภาพยนตร์นะครับ Facebook นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเฟซ LT อวยชัยภาพยนตร์นะครับผลิตตู้ลำโพงนะครับจะเน้นเป็นเทอร์โบนะครับเป็นส่วนมากนะครับ ตอนนี้ก็ยอดผลิตก็เยอะอยู่นะครับช่วงปีใหม่นี่ก็กลัวจะทำให้เขาไม่ทันอยู่นะครับ
ก็จะเป็นเทอร์โบ18 นิ้ว 21 นิ้ว
ครับ
แล้วก็กลางเสียงกลางก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเสียงกลางก็มีนะครับ
แบรนด์ SK Sound Audio
ใช่ครับ
หรือเสียงกล้อง Sound Audio นี่แหละครับ
ครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งเจ้าของสุรินทร์นะครับสำหรับตู้ลำโพงเครื่องตู้ลำโพงกลางแจ้งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
มีเบอร์โทรไหมอาจารย์
0610698132ครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อีกรอบหนึ่งที่ให้บองดำมานะครับสำหรับคลิปนี้ลาอาจารย์ไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอาจารย์ออกกล้องจังหน่อยสวัสดีครับ
อบต
โอ้เป็นอบตแล้วบอก เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นต่อ
ครับผม
ตามผมไปเด้อผมไปก่อน
ครับ ครับ
ลาแล้วครับสวัสดีครับ